สบายดีสบายดีกันเมื่อทุกคนเนาะตอนนี้ก็มาพบกับน้องลี่ที่ซองลี่สาวลาวล้องชานเนาะทุกคน ตอนนี้น้องลี่ก็อยู่ที่เฮือนเนาะกำลังจะไปเอาลักหัวเนาะไปตัดลักหัวไปล้อมไปตัดลักหัว ไปตัดลักหัวเอาเพื่อเอาไปไว้ล้อมอันหญ้าตัวที่ไปปลูกไว้ก่อนหน้านี้เนาะเพราะว่าพ่อหันสิปล่อยงัวเข้าไปหันแล้วบัดนี้สิเอาหัวหันไปล้อมหญ้าตัวที่อันเป็นหญ้าอ้อยหันแล้วก็ปล่อยให้มันไปกินหญ้าพันธุ์หันแล้วบัดนี้ก็สิพากันไปตัดหัวไปตัดลักหัวเพื่อไปล้อมเพื่อให้งัวกินลักหัวหันก็ตัดไม้แก่นร้อนว่ะแม่ ไม่จริงเนาะไม่จริงอยู่ขังของน้องลี่นี่แหละเนาะกำลังสิออกไป สมาชิกเฮาก็มีน้องปานยานบ่ได้ไปปานบอนสบายดีเพื่อนแน่
สบายดีไปดี
สิไปไส
จะไปเอาลักหัวจะไปเอาลักหัวจะไปตัดลักหัว
สมาชิกเฮาก็มีสี่คนเนาะมื้อนี้ห้าคน เอาจักสติ้นไปตัดเอาเนาะขี่รถวีโก้คอยาวไป
ว้าวว้าวยากก็บอกอยากเอาขึ้นหรอเอาเอาให้ซาลี่เอาซาลี่
ฮะบ่สอรี่บ่ยาก
เอาเอาเมียน่ะ
โอ้ตอนนี้เฮากาลำกำลังสิออกไปเนาะขี่รถอีแตนไปยังทาน้องรจนา น้องรจนา
สบายดีทุกคนมื้อนี้เราก็สิไปเฮ็ดเวียกอีกแล้วเนาะอันนี้
มีแต่เวียกกับเวียกโอ้ยชีวิต
เวียกเยอะมากเลยกิน
อยากกินอะไรเด้
แม่น
อะไร ก็ไปเอา
ไปเอาแม่ไปเอามาไว้ให้ซาลี่กินนะแม่บางบ่ได้ไปเนาะเวียกหนักนี่แม่บางต้องเป็นคนอยู่เฮือน
ป่านดิม่วงม่วงบานดิอยู่ประตูอันนี้นะ
วันนี้เราก็ทำงานอีกแล้ว
ผ้าเอาละวะพอผ้าดวงเดียวก็ได้วะไปเพื่อน
อืมเอาไปไว้คือเฮาไปแล้วก็เฮาก็สิอันตัดฟืนมาดังเลยเนาะเพราะว่าฟืนหันมันเมืดละฟืนตายหันยังแต่ฟืนดิบฟืนดิบตัวที่เฮาไปเอามาจากสวนยางหันมันยังพันเป็นตะดังเทื่อเนาะกะว่าประมาณยามฝนพุ่นแหละเนาะจึงสิเป็นตะดังไปแล้วเนาะ
อยากให้ลูกแม่อืม
มันเก้าผมเอ้ยมันกะอันนั้นบ่ได้
เอาตัวนี้ให้ปาดแล้วเอาตัวนี้ให้ฟัน
เออเอาตัวนี้ให้ปานบ่อนเอาตัวนี้ให้
พระตู้หน่อยต้องพระตู้ต้องนั่งหลังละลูกนะลากไปลินลินอยู่เหือนลินอยู่นี่แหละ
เฮ้ยน้อยเด้อก็ผู้โจรมาลากเอาเลย
เออตอนนี้ละลูกก็ไปเล่นอยู่อันห้องไม้หัน
มันสิตึกอันนี้นี่นั่งดีๆ
นั่งดีๆนั่งดีๆ
นั่งลงนั่งลง
ช่วยที่ลงน้ำ
ย่ามันเดี๋ยวไปเจอกันอยู่บ้านที่เฮาตัดฟืนเลยเนาะทุกคนถ่ายทุกคนก็น่าจะเห็นซ้ำไปซ้ำมาแล้วเนาะบ้านนี้นะเฮาถ่ายเกือบว่าสิบรอบแล้วบ่บรรยากาศตอนไปมันก็ไปทางเดียวก็ไปส่วนอย่างเลยเนาะทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันอยู่พุ่นเลยเนาะ
โอ้เข้าอะไรอ่ะ
ตอนนี้เฮากา
เสื้อผู้จู
มาฮอดป่าแล้วเนาะ
ค่ะเสื้อผู้จูกับค่ะ
โอ้โหโห
ตั้มตั้มตั้มมันแต่งกับยากอะไรวะ
เป้แท้เป้ว่าเลยเป็นสาวปีโอ้โหโอ้โอ้เออมันบ่แห้งแล้วเนาะ
มันบ่มีโห
โอ้ยลงก่อนเออ
เขาบ่ไปเออตา
ฮอดฮอดแล้ววะนี่
หมดแล้ว
รถอีแตนเป้โพดละ แก่ขึ้นนั่นสิบ่ได้ซะบ่
เปียค่ะ
แก่ขึ้นภูหันก็สิได้บ่พอ
ว่าแต่นักที่ได้ได้
เป้เฮงแท้ว่าได้แปลงได้เป้
ข้าว เหนือมันปี
ขาดมืด
ยังบ่ได้แปลง
ลงมาเด็กๆลงมา
ไปเอาฟืน รักก็คือรัก หลงก็คือหลง แต่ทางเจ้าป่ามองก็
ใส่จักสตินเนาะ เป็น อันตัด จักสตินนี่บ่เป็นฮอดสาวปีแล้วพอ
นะสี่ห้าปี
อ้าเก่าแล้วเนาะ น้ำมันลงไปน้ำมันเครื่อง เฮาสิเอาฟืนไปพร้อมเนาะเพราะว่าเฮือนเฮาบ่มีฟืน อยู่ป่าแท้ๆยังบ่มีฟืนดังเนาะ ไปปานไปค้นมา ถ้ารถตัดละอีลาค้นมาเด้อ อย่ามันเมื่อจังซ่อมเอาแต่งตัวระเบียบ
ไม่มันจะดักที่ใต้มันใต้ไม่มัน
แต่งตัวระเบียบเรียบร้อยมากเลยขนาดมาเอาฟืนยังใส่เสื้อเข้าใน <laughs> น้องปาน
ขอถามจักคำ
โอ้ยโอ้ยกองสิเป้แหละวันนี้กองสิแตกละ
ว่าเป็นหยัง
อันนั้นบ่เอาปาน
ว่าเป็นหยังคือมา
เอาน้ำใส่น้ำมัน
อีหลีละติ ฮักแท้บ้านลา
นั่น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  พอเป็นซินเด้อนั่นเด้อ มาสลีเจียวให้ อันนี้แม่นมากตะไคร้ตะกวงเนาะทุกคนนี่
ลูกสิกิน
ปั่นกัน เอ้า อย่ากลืนแก อย่ากลืนแก้นเด้อ
ร้อย
ระหว่างที่รอพ่อตัดเราก็สิมาตัดฟืนท่าพ่อ โอ้ยโอ้ยโอ้ย คือไม้อยู่นี่เราสามารถตัดได้เนาะเพราะว่ามันเป็นคางของเราเองเนาะ ไม้น้อยมันตัดได้ ตัดไปใส่ เฮ็ดลักหัว นี่เราก็สิตัดเป็นลำเป็นลำแบบนี้เนาะ
ไม้มันป่าบ่พอ
ไม้แก่นร้อน เราสิเอาประมาณ สามสิบลำ ไป แข็งแรงแข็งแรง <laughs> ไม้อันนี้แม่น ใส่ได้พอเอาไปเอ็ดลักหัวใส่ได้ประมาณจักเดือน
สามสี่ปีนะ
ป้า ประมาณสามสี่ปีเนาะ ถ้าเป็นไม้แขนนะนะดีพอ เป็นสิบปีพูดเลยเนาะ คันไม้แขน บอลมาเอาฟืนที่พี่ไว้เด้ ฟืนน่ะปานบอล เอา
ขอบใจ
ว่านขอบใจ <laughs> เอาฟืนให้ก็ขอบใจได้แบบนี้
เหนื่อยมาก
อืมไม่อันนี้มันก็บ่บ่ได้นักแห้งเนาะคันตัวใหญ่ก็นักตัวน้อยก็บ่นักเนาะ
ตักอีก
เมื่อยบ่เมื่อยบ่นั่นน่ะอย่างหล่อเมื่อยบ่ไปไปซอกเอาฟืนเด้อนี่เฮาหาก็ได้ซ้ำนี้เนาะไม้ลักหัวเฮาเฮากำหนดแม่นสามสิบลำตอนนี้ได้หกลำเนาะยังอีกสาวสี่ลำเนาะโอเคทุกคนเดี๋ยวน้องลี่ขอตัวขนลักหัวก่อนเนาะแล้วจังมาเจอกันตอนเอาขึ้นรถแล้วก็ตอนสิเมื่อเลยเนาะทุกคนแล้วก็ยังสิเอาฟืนอีกเนาะเวียกเฮาแม่นหลายแฮงเนาะทุกคนเดี๋ยวมาเจอกันอีกเทื่อนึงเนาะตอนนี้ขอตัวเฮ็ดเวียกก่อนเนาะมาทุกคนตอนนี้รถเฮามันแก้บ่ขึ้นเนาะแล้วเฮาก็เลยว่าสิเอาซ้ำนี้เมื่อก่อนเนาะกำลังขนฟืนขึ้นขนฟืนขึ้นบ้านลานะ
ตุกบ้องตาม
เอาตัวน้อยมั้ยเอาแต่ฟืนวะเออเอาแต่ฟืนขึ้นบอลฟืนน้อยๆนี่คน
ว้าวอันนี้ล่ะ
อืมเอาตัวน้อยๆขึ้นนะ
ไม่หรอกไม่หรอกแย่ฉันก็ได้ที่งั้นก็เป็นยังไงอืมอีกตัว
ลืมจังเลยทางนี้จะเจ็บคนเอง
ว้าว
ไม่บ่คันละเมื่อวะ
มาไป
เราจะเอาแต่ฟืนเมื่อก่อนเนาะรถมัน
เมื่อเมื่อก็เลย
บ่มีคาดมันเอาขึ้นบ่ได้มันเอาขึ้นภูบ่ได้เนาะเพราะว่าตัวนี้หันข้างตัวนี้หันมันเป็นเนินภู เอาฟืนไปนี่ก็ยังได้ยู่แล้วนะนี่
พอได้อยู่ที่เขาสุกเอา
บลอคือส่วนรถคือโน่นนะ
เดี๋ยวขอตัวเอาฟืนขึ้นรถก่อนเนาะไปเนาะทุกคนตอนนี้กาคนฟืนกับลักหัวขึ้นลองเบิ้งเนาะ
ได้มือได้
ตอนแรกว่าซี่บ่เอา
ทิมนะ
ลักหัวขึ้น
คุณ
แต่ว่า
เมื่อวะ
ลองเบิ้งเนาะคันบ่ขึ้นก็ได้คนลงเขาต้องได้อยู่
ได้อยู่
จับดีนี้ทิมอะไร
วิ่งว่างฟัง
จับดี
จับดีๆจับดีๆยานได้รถหนักปะนี่
ไม่ตัด
ส่งก็ค่ะ
ไม่ไปมันเอาเลย
บ๊ายบาย
ในตอรี่แล้วบ่ทันแล้ว
บ่ขึ้นเด้อข่วยย่างน้ำกลนมันคิดว่าปกติหันแก่หญ้าให้มันดิตอนนี้เราก็มาห้อนเหือแล้วเนาะกำลังสิคนลง
เอานี่ไปไว้ตู้เย็นไป กินข้างในยุ่งต้องต้น
ตอนนี้พวกเราก็คนฝืนลงแล้วแล้วเนาะ เพราะว่าทีแรกว่าสิตัดประมาณสามสิบลักแล้วพอดี รถมันย่านมันบ่ขึ้น บ่ขึ้นคอยเพราะว่าคาดกับมดรถอีเต็นกับเป้เด้
แม่น
ก็เลยว่าได้แต่เท่าไหร่ลักหนึ่งฮอดอยู่ว่าสิบลัก สอง สองสี่หกแปดสิบประมาณสิบลักนะ ฟืนเราก็ได้แต่ซ้ำนี้เนาะมีแต่ฟืนรถน้อย พอกระแปลงรถอีแตนไว้ซะไปแปลงอยู่ฮานเนาะเพราะว่ามันเพ เบิ่งความมันเก้าไหมทุกคน อันนี้จนเป้มาแล้วเนาะนี่ อันนี้ก็คันเร่งก็จะบ่มีละ ฮ่า ฮ้อน
เนี่ยเนาะทุกคนนี่ก็เป็นชีวิตประจำวันของเราเนาะเฮ็ดเกือบว่า ตลอดเลยนะเกือบซุมื้อ
อืม
บ่เฮ็ดอันนึงก็ได้เฮ็ดอันนึงเนาะอยู่เรือนผู้อื่นก็คือสิบ่ดุคือเรือนเรา
นั่นแหละ
บ่แม่นคนดุได้เฮ็ดเวียกดุหั้นนะ <laughs> โอเคคลิปนี้เราก็จะขอตัวลาไปก่อนเนาะทุกคนถ้าใครมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
กดแชร์กด Subscribe
ช่องน้องรจนาลองซานและก็ช่องลี่สาวลาวลองซานนี้เด้อทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้สองคนเราในคลิปต่อไปนะโอเคบ๊ายบาย
แล้วก็ซองลี่ ลาวลองซาน
บอนปาน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ที่ไปเที่ยวแลเดอร์
ฝากหยัง
พักกันไล่ก็แชร์
ก็หยังอีก
ก็สมุดไข่ซองน้องน้องลี่กับ น้องลี่สาราลองซานน้องรัจนาลองซาน
เออเอาไปเลยล้านไลค์ <laughs> โอเคบ๊ายบายบ๊ายบาย
ไอ้ว่า